ไม่แซ่บเนาะเอาเป็น
มาเด้อจ้ากินก๋วยเตี๋ยวกัน
เอาสมุนไพรเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่ๆพี่น้อง
แล้วแม่บอกให้เขาเห็นนี่
สดฮ้อนๆน้ำกันมา แซ่บๆ
ฮะ อันเคยไปขอไม่ต้นตัวนี้ยังไงคุณพูด
อืม
ไม่
อืม
แต่บ่รู้จะนั่งอย่างไรเอิ้นอย่างนั้นอย่าง มันก็ต้องอยู่มันต้องทำ
อืม
เรื่องประเด็น
อืม
เป็นประเด็นเขาไปดี
อืม
มีน้ำตาลแต่คนว่า
อื ม
แต่รสมัน แต่ไม่พอผัก แต่ว่ารสแบบมันก็แซ่บของมันนะนะ
อืมอืม
กินกันชิ้นนะนะไม่ใส่ก็ใส่ได้ใส่ โอ้โหใส่โใส่ เอาหมากคุยน้ำตัว
อืม
มันจะเป็นแค่โรค กินนั่นมาแก้เขาบ้านเป็น
แซ่บ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกันเลย อืม
กุ้งทอดกับกุ้ง เขา ได้ พัดที่มันบด เขาเนี่ยกินก็ได้กินของตัวเขาเขากินข้าวสวย
กระดูกหมู อืม แซ่บรส